มันเนี่ย
เอาจักบาทดู
อันนี้ดิบๆก็ยังบ่ย่านนะ
ดิบๆกับบ่ยัน
อันนี้ยังดิบๆย่านบ่นี่
ยานบ่เออบ่มาบ่แม่นว่า
ย่าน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 บัดอันนั้นดิบๆคือบ่ย่านเด้
บ่ยานบ่ยานบ่ยานโอ้ยมักไผมักมันเนาะ
มักไผมักมันคือว่าแหละอันนั้น
เออจะคำดูจะคำโอ้ยมันบ่สุกจะกินกินไว้มันสุกพี่
โอ้ยหน่วยนั้น
มันหันได้สุกพี่มันค่อยสุก
หน่วยนั้นมันหวานมันหวานมันหวานบ่เข้ากัน
โอ้มันหวานบ่เข้ากันบ่มันสุกแล้วโอ้ยพุ่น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 ซิมคำยังไงพี่น้อง
มันเบอร์บ่เข้ากันบ่กันบ่
โผล่เลยกัดเลย
พี่น้อง
กัดเลยโอ้ยคัก มาครับพี่น้องมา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 แล้วบาดเนี่ย
นี่ผู้ใดลงเสือแบบนี้ไปบ่
ได้เวลาแล้วพี่น้องอันไหนเสียเสียบ่ทั้งกันนะ
แม่นนี่เนี่ยเสียบค่ายแบบนี้แหละแต่ว่า
ไปซักผ้าเสียเสียพี่น้องไปซักผ้ามันหลายคนหลงกัน
แม่น ของผมมันหมายไว้อยู่อยู่แดงที่แดงๆอยู่
โอ้เปิดยากอยู่ตัวเนี้ยได้เวลาแล้วพี่น้องห้ามือครับนี่
ไอ้เบิ่งในเบิ่งใน
ห้าวัน
อยากดู ของใครกับหายกัน
เสียเสียพี่น้องกำลังพิสูจน์เสียกัน หลงเสียกันเนี่ยพี่น้องอยู่นี่บ่ได้ซักเสื้อผ้าเองนะครับ
นี่แหละคล้ายๆกันแต่ว่าของผม
จะเอาไปให้พนักงานในคิบุตซักให้พี่น้อง ก็เสียให้เพิ่นเดือนละห้าสิบเช็คครับพี่น้องเนี่ย มาลุ้นน้ำกันพี่น้องโอ้แต่ว่ากินมาแห้งพี่น้องกินมาแห้ง ไปไหนบาตาได้กินบ่เนี่ย โอ้กินสมแล้วเนาะเฮ็ดสม เอ้มาลุ้นน้ำกันพี่น้องมาลุ้นมาลุ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บ่มีอัน อันนี้นะบ่มีหยังก็บ่มีตลับบ่มีถุงมือนั่น ฟ้าวหลาย ใส่ถ้วยเลยพี่น้องเฮ็ดใส่ถ้วย เขาอยากหลายจักหน่อยครับ เขาอยากหลายจักหน่อยอยู่แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักนะครับพี่น้อง เขาหน่อยมันบ่แซ่บท่านบ่าวหนองว่า มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งน้ำกัน
เอาแบบว่ากินเขา
โอ้เป็นเป็นแท้เนาะ
กินสมอิ่มเขารดนะ
นี่ ดมมือกันพี่น้องจักหน่อย
เต็ม
โอ้ได้การอยู่กินเพิ่น
ต้มโพโลเต็มหม้อยัง
กินได้การอยู่พี่น้องกิน แต่ว่าเขาอยากหลายจักหน่อยแต่ว่าถ้ากินดิบก็สิพอดีคิดว่าถ้ากินดิบ แต่ว่าคันผู้กินสุกนี่เนาะ ไปทอดมันก็ต้องเอาเคี่ยเขาออกจักหน่อยพี่น้องนะครับ บ่าวก้อยเอาไปทอดป่ะเนี่ย ไปเอาจานมาเด้อผู้ใดที่เอาไปทอดเนี่ย
จักมือเลย
โอ้แข็งแล้วหามือแล้วเป็นแล้วเด้เนี่ยแข็งแล้วซิมเนี่ยผู้ใดซิมดิบเนี่ยมาซิมให้เบิ่งเนี่ย นี่นี่เอาตอนนี่
มันใหญ่โพด
เอาตอนน้อยเนี่ยเอาสั่น
มันใหญ่โพดคำ
เอามันสมตอนเนาะ ยำรสสมตอน สมตอนนั่นเอา
กินได้การแล้วหอมแล้ว
เอากินหอมอยู่ดิ
จัก นิ้วสี่โคกมือนี่นะ
เอาสั่นโอ้เฮียจ่อยพริกข่อย พริกกำละหน่วยเลยหั่น โอ้ยเบาบ่อยไหมเอาซะแท้บ่กล้ามันบ่ได้เอามีดมาไหม เอา ดึงไปเลยดึงเอาต้นเนื้อไป เป็นยังไง บอกรสชาติน้ำเนี่ย
ครับครับ
เค็มคืออย่าง
พอดีครับ
พอดีบ่สมบ่สมแห้งบ่ พอดีกินบ่
กินกินกินครับ
เออถ้าถ้าบ่สมแห้งบ่เป็นหยังเอ้าเฮียอีกแล้ว ถ้ามันสมค่อยสินี่เอ้าผู้ใดจะมาทิมอีกเนี่ย
อันหมักเขียวๆน่ะกัดกับหลายๆแซ่บ
ผม มันยังได้สุกพี่น้องกินบ่ได้ครับ
สักอย่าง
เอาไปเอายัง
เอาตอนไปย่าง
เอาไปย่างบ่ไปย่างต้องเอาเป็นตอนนี้ไงแบบนี้ ไปย่างพี่น้องอันนี้เพิ่นเดี๋ยวไปย่าง
กดกล้องบ่ล่ะไทยน่ะ
กดอยู่ กล้องเอ้าตอนน้อยเดี๋ยวสิหาตอนใหญ่ให้ มันมีตอนใหญ่ที่อยู่ตารางเฮ็ดตอนใหญ่ไว้อยู่ตอนทอด บ่เด่นบ่บ่จานมาไม่เอาไปทอด ตอนใหญ่ๆเอาจากตอน
พอแล้วพอแล้ว
เอาเดี๋ยวมันแซ่บ เออย่างเดี๋ยวกินแรงเลยย่างกินแรงเลยเอา
พอดีครับ
เอาซุ้มตอนใหญ่ไปย่างเนี่ย
มันต้องมีผู้ผู้หลงของปลา
อืม สมแล้วสมแล้ว เบ้าสีเกตไปไหนเนาะว่าสิเบ้าสีเกตมาซิมกับพริกดิบใหญ่ๆนี่ไหม เดี๋ยวพี่น้อง สรุปแล้วว่าแซ่บอยู่เบ้าบ่อยกันลั่นตีมาแล้วพี่น้องแซ่บอยู่ว่าท่าน แต่ว่า ก็จะเอาไปทอดครับพี่น้องไปทอดก่อนค่อยมากิน มากินอีกนี่ก็สิแบ่งปันกันกินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับวิธีการเฮ็ดส้มปลาครับพี่น้องก็บ่ยุ่งยากหยังหลายครับ วิธีการทำส้มปลาง่ายๆครับพี่น้องสไตล์น้อยโคกกลางคือเอาแล้วครับพี่น้อง ถ้ามันเน่าเขาก็ทิ้งครับพี่น้องบ่ไปหยังเขาบ่ได้ซื้อครับ เฮ็ดกินเอาพี่น้องแต่ว่า ประเทศอิสราเอลนี่หาซื้อกินบ่ได้พี่น้องจำเป็นก็ต้องเฮ็ดครับพี่น้อง แรกๆก็เฮ็ดบ่เป็นดอกก็หาเฮ็ดเอานะครับพี่น้องหัดเฮ็ดหัดเบิ่งนำ YouTube เอานะครับ ก็ถามผู้เฒ่าทางบ้านแหน่จังซี่ครับพี่น้องก็มาหาเฮ็ด ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง <coughs> พอกินได้อยู่ บางเทื่อก็จะเค็มจักหน่อยนะครับเพราะว่าก็บ่ได้เฮ็ดตลอดนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องกินได้เพิ่นบ่ บ่ถือว่ามันบ่เน่านะครับพี่น้องว่าง่ายว่าบ่เน่าเป็นสมเอ้า มาแม่เบาสีเกตเบาสีเกตมาซิมมึงดูเนี่ยโอ้ยเบาสีเกตมาพอดีพี่น้องมามามาซิมมึงดู เอานั่นวางไว้เอานั่นวางไว้เอานั่นวางไว้เออมาซิมมึงดูเนี่ยคำใหญ่ๆพี่น้องโอ้ยล้างมือก่อนท่านเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับพี่น้อง โอ้ยเล่นตัวร้ายพระเอกเนี่ยเอิ้นหาก็บ่เห็นพี่น้องว่าสิมาซิมสมให้ว่าท่านพอดีเราผมก็จะตักนี่พี่น้อง ก็คุยกันไปจะเข้าพี่น้องนี่ล่ะวิธีการเฮ็ดนะครับก็เบิ่งตามคลิปพี่น้องง่ายๆ เฮ็ดบ่ยากพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ ทำง่ายๆครับ นี่ครับบ่มีเสียเฮาใส่เข่านะครับใส่เข่าผู้ใดบ่มักเข่าหลายก็บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง อันนี้เฮาใส่แล้วเฮาบ่กินก็ได้ครับเข่านี่ ใส่แล้วเฮาก็เคี่ยวออกนะครับพี่น้องใส่แล้วก็เคี่ยวออกบ่เป็นหยังเวลาเฮาไปทอดนะครับพี่น้องนี่ ใส่แล้วเฮาก็เคี่ยวออกเวลาไปทอดนะครับยำๆเอาคือบ่ซิมตอนใหญ่ๆพี่พี่
บางกล่องได้นะ
โอ้ยเต็มเลยเบาเลยว่ะ <laughs> เต็มกล้องเลยเสียบอยู่หั่น ซิมบ่อยบ่อยเบิ่งพี่น้องซิมตะเขา ถ้าเบ้าสีสะเกตด้วยนี่ อันนี้พอดีเอาไปปิ้งนี่
แซ่บครับเจ้าไปใช้มือไปกินมือ
เอาไว้นี่ล่ะในตู้นี่ล่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปให้เบ้าตาปิ้งพอได้กินแลงพี่น้องกินน้ำกันก่อน คันปิ้งนี่เขาบ่ต้องเอาเขาออกก็ได้นี่ครับมันจะเฮ็ดตอนยังไงจักหน่อยเอาเบ้าตาปิ้ง ปิ้งไว้กินแลง เอา พอบ่เอาอีกบ่มีที่ตอนนี้นี่ตอนนึงเอา พอกับพอหลาไปหมู่เพิ่นกินน้ำเนี้ยกินแต่ผู้เดียวหลาย ผมก็บ่กล้ากินดิบหรอกครับพี่น้องก็เลยบ่กล้ากินถาเบ้าสีเกตอยู่
ทอดนั่นเขาว่านะ
เฮ็ด เฮ็ดสูตรนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้องมันจะ โอกาสที่ว่าจะเป็นนี่หลายพี่น้องเป็นสมหลาย เฮาแช่น้ำเข้ามานะครับพี่น้องแช่น้ำเสาเข้าเฮาให้ดีเนี่ย
พอแล้วไงหรอก
โอกาสที่ว่าจะเป็นโอกาสเป็นนี่หลายพี่น้องบ่ค่อยเสียมันจะแข็งจังหน่อย พี่พี่พี่มานั่งพี่มาเบ้าสีเกตมาโอ้
โอ้
โอ้นั่ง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 ซิมดูซิมดู
ยตัวนี้ละของแท้นี่แจ๋ว
เอ้ยแก มาแล้วเอาคือเอาผักหอมมา
คือคือไปในกันได้อยู่สุเจ้า
บักพริกเตรียมให้แล้วบักพริกนะ
เออผม
โอ
มันต้องเตรียมเลยผักไผ่มังมันเลย
้ยผัก ผักโอ้มักผักโอ้มักไผ่มักมันเนาะคักคักคัก
เออ มักไผ่มังมันเลย
เอาจักบาทดู
อันนี้ดิบๆก็ยัง บ่ย่านนะ
ดิบดิบกับบ่ยัน
อันนี้ยังดิบๆย่านบ่นี่
ยานบ่เออบ่มาบ่แม่นว่า
ย่าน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 บัดอันนั้นดิบๆคือบ่ย่านแท้
บ่ยานบ่ยานบ่ยานโอ้ยมักไผมักมันเนาะ
มักไผ่มักมันคือว่าแหละอันนั้น
เออจะคำดูจะคำโอ้ยมันบ่สุกจะกินกินไว้มันสุกพี่
โอ้ยหน่วยนั้น
มันหันได้สุกพี่มันค่อยสุก
หน่วยนั้นมันหวานมันหวานมันหวานบ่เข้ากัน
โอ้มันหวานบ่เข้ากันบ่มันสุกแล้วโอ้ยพุ่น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 ซิมคำยังไงพี่น้อง
มันบ่บ่เข้ากันบ่เข้ากันบ่
โผล่เลยกัดเลย
พี่น้อง
กัดเลยโอ้ยคัก ใส่วันน่ะ
อืมดูปาก
โอ้ยผักหอมป้อมกับป้อม เป็นจังไดรสชาติเป็นจังได ฮะเดี๋ยวกำลังคิดอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังจะคิดอยู่ว่าเป็นไดคำแรก
เล่นเล่นเล่นกำลัง
เออ
หารสชาติอยู่
กำลังหารสชาติอยู่ แซ่บอีหลีบ่ซิมเบิ่งซิมเข้าก็ได้ดอกบ่กินส้มดิบก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องคำที่สอง คำสองคำสอง
อืมสมอยู่พี่น้องสมพอดีแล้วผมว่า พอดีสม
คำสองคำสอง
บ่เค็มพี่น้องบ่เค็มพอดีแล้วพอดีกินอยู่
บ่เอาหรอกหน่วยแดง
พี่พี่ตอนนี้ไงเลยตอนนี้ไงเลย
หน่วยหน่วยแดงนี่มันหวาน
หน่วยแดงมันหวานหน่วยสุกน่ะกินหน่วยดิบ
แม่นนี่ตัวนี้มันมันจะออกส้ม
เออ เอาคำนี้เราบอกพี่บอกน้องรสชาติเป็นจังไดพี่น้องถ้าฟังอยู่ ว่ามันเป็นสมคือเป็นหยัง ว่า
เป็นส้มแล้วครับส้มแท้
พอดีกิน
มืออื่นนี่แซ่บ
มื้อนี่สมแห้งก็นี่
แซ่บ
เห็นบ่
มืออื่นนี่แซ่บมือนี้ก็เขาท่าแล้วครับโอ้โต๊ะ
อ๋อ มื้อนี้เขาท่าแล้วพี่น้องเพิ่นว่า
อืมโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
มื้อนี่มื้อนี่สมมื้อนี่พอดีก็นี่สำหรับคนมักสมพี่น้อง
แม่ครับมืออื่นมืออื่น
แต่ว่าสำหรับผมพอดีครับพี่น้อง
พอดีพอดีครับนี่ทอดทอดทอด
กะ หามื้อพี่น้องเฮ็ดหามื้อเพราะว่าอากาศหนาวครับช่วงเนี้ย
นะครับ
ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่สามมื้อพี่น้องถ้าหน้าร้อนสามมื้อ
นี่นะครับสูตรนี้นะครับไปเห็ดไส้
สามมื้อหรือว่าสองมื้อเครื่องนี่น่าจะกินได้พี่น้องพอดีกินสำหรับที่ว่าคนมักบ่คือกันครับพี่น้องมักสมมักแบบสมค่อยสมแห้งนะครับพี่น้อง
อ่า นี่นี่นะครับสูตร สูตรนี้นะครับไปเห็ดขายได้เลยครับนี่
เพราะว่า เฮ็ดขายได้อยู่
ได้ครับ
เออแต่ว่าเขา
ขายเงินเขาจะซื้อบ่ซื้อบ่ฮู้ครับ
เออเขาสิซื้อบ่ซื้อบ่รู้จักกันพี่น้อง <laughs> เฮ็ดกินได้ครับพี่น้องเฮ็ดกินได้ส่วนนี้บ่ผิดหวังครับพี่น้อง
สูตรนี้สูตรนี้แซ่บแซ่บครับครับ
ผู้ใดก็อยู่ต่างแดนครับพี่น้องก็สามารถเอาไปไปเบิ่งในคลิปแล้วก็เฮ็ดตามขั้นตอนนะครับพี่น้องก็สามารถเฮ็ดกินได้ครับพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อครับพี่น้อง เพราะว่าต่างแดนส่วนมากจะบ่ค่อยมีขายนะครับสำหรับส้มปลานะครับหรือว่าแหนมเนี่ยครับพี่น้อง
จะบ่ค่อยมีกินพร้อมครับ
ถ้าเป็นแหนมหมูก็อีกสูตรหนึงครับพี่น้องครับ กับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
ประมาณนี้ครับแซ่บแซ่บครับแซ่บ
สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางและบ้าวศรีสะเกษก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผมครับสวัสดีครับ คลิปหน้ารอติดตามไหมครับพี่น้องครับ ครับผมแซ่บๆกันครับพี่น้องครับ
เห็นข่อยได้เลยนะ